ชุมทางดาวทอง
ID 35 ไนซ์คุง ภัทรพลแก้วใจบุญ หนุ่มนักธุรกิจวัย 28 จากกทม ที่ขอมาร้องเพลงระเบิดเวลา
มาจากจังหวัดพะเยานะครับ ตอนนี้เป็นอาชีพก็คือปอก้าขนมจีนน้ำเงี้ยวนะครับ ก็ฝากช่วยโหวตให้ลูกหลานของคนพะเยาคนนี้ตัวนะครับ ID 35 ครับผม
เดี๋ยวจะไปดูคนเหนือร้องเพลงแนวอีสาน 2 นาทีเปลี่ยนชีวิตกับชุมทางอินดี้ใช้เพลงอะไรครับ
ระเบิดเวลาครับผม
ยืนซึมเศร้ากลางฝนที่มันพรังพรมลงใส่หน้าอายปล่อยน้ำตาที่มันรินไหลบ่อาย ฟ้า ดิน สูญสิ้นแล้วความฮักนาทีสุดท้ายด้วยคำว่าเลิกกัน บ้านหัวใจของอายถูกคันด้วยน้ำมือเจ้ากับเขา หักสองเฮา ถึงตอนเอาสานเก็บกู้ บ่ทัน ได้รางวัลตอบแทนเป็นน้ำตา ระเบิดเวลา เริ่มเดินมาตั้งแต่น้องพบเขา เจ้าไทยโอนในความเป็นเรา ยกให้เขาทีละน้อย อายวิ่งควายขวาตามใจเจ้า คืนน้องกับบืนนี้ใส่เกียร์ถอย ได้แต่มองหักที่หลุดลอยรอถึงวันเลิกรา หันหลังทั้งน้ำตากลั้นใจบอกว่าให้เจ้าโชคดีให้สมใจกับคนใหม่ที่มีที่น้องตั้งใจเลือกเขา อายคนนี้ได้ตายไปแล้วบ่ต้องห่วงเด้อบอกความทางเจ้า ลูกระเบิดที่น้องกับเขา วางลงใส่ใจ กัน หากสองเฮา ถึงตอนอวสานเก็บกู้บ่ทันได้รางวัลตอบแทนเป็นน้ำตา ระเบิดเวลา เริ่มเดินมาตั้งแต่น้องพบเขาเจ้าไทยโอนในความเป็นเรา ยกให้เขาทีละน้อยอ้ายวิ่งควายขวาตามใจเจ้า คืนน้องกับปืนนี้ใส่เกียร์ถอย ได้แต่มองหักที่หลุดลอยรอถึงวันเลิกรา ได้แต่มองหักที่หลุดลอย มาถึงวันเลิกรา
ไม่ง่ายนะเพลงนี้มัน harmonic เยอะนะโหร้อง
มีต้นทุนที่ดีนะครับร้องดีอาจจะมีการถ่ายทอดอารมณ์ยังไม่ถึงนะครับ
ครับ
แต่ว่าโดยรวมค่อนข้างสมบูรณ์ครับเป็นกำลังใจให้นะครับ
ขอบคุณครับ
เลือกเพลงที่ร้องยากก็ถือว่าเป็นคนหนึ่งที่มีคุณภาพที่เหมาะสมที่เข้ามาในรอบนี้นะครับเป็นกำลังใจให้ครับ
ขอบคุณครับ
หน้าตาดีครับหน่วยก้านดีนะครับ
ขอบคุณครับ
เพลงก็ถ่ายทอดอารมณ์ออกมาได้ดีฟังเพลินเลยฮะก็
ขอบคุณครับ
ขอให้เข้ารอบสองแล้วกันนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เสียงก็ดีนะเสียงดีแต่ว่าการ